คลิปนี้นะคะ มีเพื่อนของเราสนใจ ต้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นต้นที่เกิดจากการชำใบด่างค่ะ ที่ใบเหลืองๆเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์นะคะทุกคน ประมาณว่าเราถอนออกมาแล้วเราไม่มีเวลาที่จะปลูก <laughs> เราก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าแบบถูกน้ำรดน้ำหน่อยก็จะกลับมาเขียวอะค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เกิดจากการชำใบเดี่ยวนะคะ ชำใบเดี่ยวที่เป็น กวักมรกต ด่างเหลืองเนี่ยแหละค่ะ แต่ใบเขาเขียวใบหลุดด่าง เขาก็จะให้ลูกด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นใครที่ได้กวักมรกตที่เป็นใบเขียวแบบนี้เอาไปชำก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าเราชำใบเดี่ยวเราก็จะได้ต้นสวยๆแบบนี้เห็นไหมคะ ส่วนใครอยากชำแบบต้นคู่ค่ะ ต้นคู่นะคะ อันนี้ชำคู่ เราก็จะได้ลูก ต้นนี้ค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้นะ วันนี้มีเพื่อนฝากถามนะคะว่า ถ้าเรา อยากจะได้ต้นที่เราแยกนะคะ วันนี้ได้ไปสำรวจนะคะ ในกระถางที่เราพอจะแยกขายได้ค่ะ มาที่ก้านนี้ก้านแรกเลยนะคะ ก้านนี้มีทั้ง โขดนะคะ มีทั้งราก ด่างสวยมากๆเลยค่ะ ใบด่างทั้งคู่เลยนะคะ ก้านนี้เราแบ่งปัน ในราคา 650 บาทนะคะ รวมส่งค่ะ ก้านนี้ 650 บาทรวมส่ง สวยมากๆเลยนะคะ เอาไปแยก ต้นได้เลยค่ะ แยกก้านแยกต้น ปลูกได้เลย เพราะว่าเขามีรากแล้วนะคะ เราแยกรากให้ เพื่อนของเราเอาไปปลูก เอาไปชำ ก็สามารถดูแลกวักมรกตให้สวยงามต่อไปค่ะ ส่วนต้นอื่นนะคะ วันนี้ราคา แบ่งปันละกันนะ วันเสาร์ ต้นนี้นะคะ แม่เขาด่างเป็นกอเดียวกันนะคะ กลุ่มนี้ทั้งหมดเลยวันนี้ที่เราจะขายอยู่ในกอเดียวกันค่ะ ต้นนี้เราขายในราคา 120 บาทนะคะ 120 บาท ก้านนี้นะคะ 160 บาทค่ะ ใบเยอะดีเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะมี2ก้านนะคะ ใครรับแบ่งปันในราคา 199 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้มีหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแล้ว 220 บาทนะคะสำหรับ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้2ก้านใหญ่ๆ แบ่งปันในราคา 249 บาทนะคะ 249 บาท และกระถางและต้นนี้ค่ะ ต้นที่เรา ต้องการขาย 2 ต้นนะคะ 2 ก้านในต้นเดียวกัน ราคา 650 บาทค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะสำหรับกวักมรกตที่เราแยก ออกจากกอแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ